อ้าวป๋าครับเชิญครับ เชิญนั่งครับท่านพี่ โอ้ยเนาะ รถแห่เป็นยังไงนะครับ
ทั่วทุกสารทิศตั๊ว
อิหยังล่ะครับอ้าย
รถแห่นั่นแหล้ว เพิ่นก็ต้องเตรียมโตตั๊ว ใกล้สิจบฤดูกาลแล้ว
ขออนุญาตมาดนิดนึงครับ ช่วยสั่งรถแห่ให้แมนยูด้วยครับ
เอาสิ กูเอิ้นรถแห่มาให้แมนยูเฮ็ดหยัง กูบ่เข้าใจ ทีมที่จะเตรียมรถแห่ได้นั้นต้องเป็นแชมป์แล้วเท่านั้น มึงยังไม่ได้เป็น มึงอย่าเพิ่งแสดง เข้าใจมั้ย
ก็สักกะบ่ต้องยืมโยโร่ผม ไป เมือบ้านซะ
นะ ฮะ อิหยัง มันเกี่ยวกันอยู่บ่วะ ฮะ
แน่นอน ข้อหา บ่แบ่งรถแห่มาให้ผม ไป
ก็สูยังบ่เป็นแชมป์ มันรถแห่มา มึงหยัง มึงอย่าลดอ้อยขวมแล้วกัน
<laughs>
ขอกลับมาหาอีกรอบหนึ่งเด้อโค้ชแต๊กนะ
ครับ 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 ได้เลยครับ อ่าวนายครับผม เอา นั่ง นั่ง นั่งครับ เอา นั่ง นั่ง โอ้ย เจ้านี่เนี่ย โอ้ สู่ยิบตาเนาะครับ อ่าวเนาะ
ว่าสิมาขอยืมโยโร่นะ
เอ๊ะ ผมบ่เข้าใจว่าโยโร่ ผมบ่ได้ลงทะเบียนให้ยืมโต เป็นหยังซุมเจ้าคือพากันมาแวะยืมแท้ เมื่อกี้นี่ก็ป๋าอาเนอร์มารอบหนึ่งแหละ เอาว่าแต่อัน อ่าวพอสิมีเบอร์รถแห่บ่ครับ
ทีมกูก็บ่แม่นแชมป์เนาะ มึงสิเอามาแต่ไสเบอร์รถแห่ มีแต่เบอร์รถดูดส้วมเนี่ย มึงสิเอาบ่ล่ะ หึ
ขอยืมโยโร่ 2 ปี สิเอาไปปั้นให้ เสียใจครับ อ่าวนายครับ ผมต้องใช้งานครับ
อีผู้จัดการมันตั๋วกูอีกแล้ว
อำนาจตัดสินใจสูงสุดอยู่ที่ผมครับ อ่าวนายครับ อย่าไปฟังหลายผู้จัดการนักฟุตบอลนั่น
อีผู้จัดการโยโร่เล่นกูซะแล้ว มึงนี่นะ